สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับผมกับวันนี้ครับก็เป็นคลิปของวันที่ สิบเอ็ด นะครับพฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับวันนี้ณัฐก็มาอัปเดตรีวิวนะครับสินค้าหน้าร้านนะครับวันนี้จัดเต็มนะครับวันนี้จัดเต็มเป็นวันจันทร์นะครับเป็นวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ก็มาอัปเดตนะครับมีรถคันไหนที่ขายได้บ้างนะครับและเป็นคันไหนที่ติดจองแล้วบ้างนะครับเมื่อวานสามสิบหกเข้ามาประมาณ สามคันนะครับเข้ามาสามคันนะครับไม่ทันได้ลงคลิปนะครับลูกค้าจองจบกลางอากาศทั้งหมดแล้วนะครับคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปดนะครับช่วงนี้นะครับลูกค้าหากันเยอะมากนะครับสามหกศูนย์แปดนะครับมันใช้ดียังไงนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังนะครับพวกคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปดนะครับมันจะเป็นรถสามสูบเครื่องยนต์ Direct Injection ครับแล้วก็ราคาแค่ สองแสน กลางๆครับ สองแสน กลางๆนะครับลูกค้า ที่ เขามีกำลังซื้อนะครับอยากได้เครื่องยนต์ Direct นะครับเคลียร์เร็วนะครับก็จะจัดเป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด กันนะครับวันนี้นะครับเริ่มจากนะครับ ตัวแรกนะครับตัวแรกที่อยู่ข้างหลังนะครับวันนี้เปิดหัวข้อราคาเริ่มต้น หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับเป็นคูโบต้า เค ไอ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พัทนะครับลูกค้าดูให้จบนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูด้านหลังอู่การเก็บงานด้วยนะครับวันนี้นะครับก็อุปกรณ์ตัวตัดหญ้านะครับหรือว่าจะเป็นผานพรวนผานยกล่องผานขุดมันเราก็มีนะครับมาที่นี่นะครับณัฐแทรกเตอร์ครบที่เดียวจบนะครับไม่ว่าจะเป็นโรตารี่นะครับ โรตารี่มือหนึ่งนะครับตอนนี้มีจอบหมุนสยามสโตล่าพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นโรตารี่ของฟาร์มาเทคเข้ามาครับฟาร์มาเทคน่าจะเป็นหนึ่งแปดห้าเข้ามาก่อนนะครับลูกค้านะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นสยามสโตล่านะครับหนึ่งหกศูนย์นะครับเมตรหกสิบนะครับตัวนี้ราคาเริ่มต้นที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับโรตารี่มือหนึ่งนะครับซื้อไปจบแน่นอนครับเพราะว่าไม่ต้องไปกังวลเรื่องโซ่นะครับอีกอย่างมีการรับประกันนะครับหนึ่งเอ่อสยามสโตล่ารับประกันหกเดือนเต็มนะครับจากโรงงานนะครับส่วนตัวตัดหญ้านะครับราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ สองหมื่นสามพัน บาทเป็นขนาดหนึ่งเมตรนะครับส่วนขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับตัวนี้นะครับลูกค้าก็สามารถโทรสอบถามนัดได้โดยตรงครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวแรกนะครับเป็นน้องบีนะครับน้องเล็กสุดเอ่อ น้องเล็กเครื่องยนต์ Direct Injection สามสูบนะครับเป็นโฟวินครับเคลื่อนสี่ล้อสองเพลานะครับ <coughs> ตัวนี้ <coughs> เหลืออยู่หนึ่งคันนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานนะครับตัวนี้เป็นคานโค้งนะครับคานบนด้วยนะครับ นะครับสวยๆเลยครับ ตัวนี้อยู่ที่ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวเบาะตรงนี้นัดเปลี่ยนให้ใหม่นะครับรถใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ชั่วโมงครับลูกค้า นะครับ ดู ภาพกันชัดๆเลยครับตรงนี้นะครับ รถพร้อมใช้งานครับอันนี้ไว้ทำเกษตรครัวเรือนของตัวเองครับ น้องเล็ก บี ยี่สิบสี่ หรือถนัดเข้าล่องอ้อยก็ได้ครับตัวนี้นะครับได้อุปกรณ์นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับได้อุปกรณ์ก็คือใบมีดดันดินหน้านะครับแล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับเป็นฐานเป็นผานห้านะครับเป็นผานห้า นะครับ ดูชุดท้ายครับอันนี้รถเพิ่งมาถึงนะครับ นะครับ นะครับรถเพิ่งมาถึงเดิมๆเลยนะครับ ปั๊มนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจครับศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับและอีกเบอร์หนึ่งครับศูนย์ หก สามครับสาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดครับศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับ ส่วนตัวถัดมาครับ ตัวนี้ ก็เพิ่มขนาด ซี ซี แรงม้าขึ้นมาเป็นตระกูล L ตัวแรกนะครับที่ผลิตจากญี่ปุ่นนะครับตัวนี้จะเป็นนะครับเป็นรถ โฟวินสองเพลาอ่าสามสูบนะครับ เครื่องยนต์เป็นตัวเก่านะครับเป็นตัวเดิมนะครับรุ่นระบบเผาหัวนะครับเผาหัวสตาร์ทนะครับตัวนี้นะครับประกอบจากญี่ปุ่นนะครับตัวนี้นะครับ ชื่ออย่างเป็นทางการเขาก็คือคูโบต้านะครับ แอล สองแปดศูนย์แปด ครับคูโบต้า แอล สองแปดศูนย์แปด เป็นยศเป็นรถนะครับเป็นยศเป็นรถเครื่องยนต์สามสูบนะครับ Direct in เอ่อเป็นรถเครื่องยนต์สายสามสูบนะครับไม่ใช่ Direct นะครับเป็น ดี จี นะครับเป็นเผาหัวนะตัวนี้นะครับ เป็นระบบเกียร์นะครับระบบเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์นะครับถอยหลังสี่เกียร์ส่วน บี ยี่สิบสี่ นะครับจะเป็นระบบเดินหน้าเก้าเกียร์ถอยหลังสามเกียร์นะครับ นะครับ ตัวนี้เครื่องเครื่องดีมากนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ราคาเดียวกันครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับอุปกรณ์ใบมีดเดินดินหน้าแล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับ เป็นผานพวนนะครับ เล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูชุดท้ายนะครับ ชุดลูกหมาก เดิมๆนะครับแน่นหมดนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับตรงนี้ นะครับ นะครับดูสีสันสีเดิมๆนะครับตรงนี้นะครับเป็นยี่สิบแปดแรงนะครับตัวนี้เดี๋ยวนัดใส่สปริงซิ่งให้นะครับตรงนี้นะครับ ใช้งานอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ชั่วโมงครับรถเดิมมากครับตัวนี้รถสวยนะครับ นะครับชุดท้ายนะครับ นี่เลยนะครับ ชุดท้ายนะครับลูกค้านะครับที่ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับสามารถดูแบบละเอียดลึกๆได้นะครับกดไปที่มุม ด้านบนสุดของขวามือนะครับจะมีชมความละเอียดแบบ Full เอช ดี พัน พันแปด ได้นะครับตรงนี้นะครับ ท่อนคัดยังไม่เคยตัดท่อนนะครับ นะครับ รถดีรถสวยครับตรงนี้นะครับ ลูกค้าสามารถจองจบกลางอากาศได้เลยครับตัวนี้ยี่สิบแปดแรงนะครับราคาถูกๆราคาเบาๆนะครับใช้งานในครัวเรือนนะครับ คันต่อไปก็เป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด คันโค้งครับตัวนี้นะครับ ของลูกค้านะครับของคุณลูกค้าที่อำเภอวานรนิวาสนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ อันนี้ลูกค้าก็ จองจบมากลางอากาศยังไม่ทันเข้ามาดูรถนะครับยางหลังเต็มเต็มนะครับยางหลังสวยๆเลยเต็มๆเลยนะครับ นะครับยางหน้าพอใช้ครับ รถก็ไม่เคยตัดท่อนคลัตช์เหมือนกันครับตรงนี้นะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับรถใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ชั่วโมงครับ ชุดท้ายนะครับ นะครับวันนี้มารีวิวรถให้ลูกค้าได้ดูหลายคันมากนะครับ แต่ว่าส่วนมากก็ติดจองกันทั้งหมดแล้วนะครับส่วนอีกหนึ่งคันครับก็เป็นคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ นะครับ คืนนี้เป็นของลูกค้า อำเภอผาขาวนะครับจังหวัดเลยนะครับ อำเภอผาขาว ตัวนี้เป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ รถจดทะเบียนปีห้าสามครับ ยางเต็มทั้งสี่เส้นเหมือนกันครับ สวยๆทั้งสี่เส้นเลยครับ รถเดิมๆครับท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับ ครับใหม่ตัวหลังคา ใหม่ครับ ชุดท้าย ตัวนี้ชุดท้ายมีการทำสีนิดหน่อยนะครับ ตัดสีนิดหน่อยนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับตัวนี้ ส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นรถของลูกค้าที่อำเภอปักธงชัยนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ ยางสวยๆนะครับยางเต็มๆเลยเหมือนกันนะครับยางหน้าก็เหลืออีกเยอะนะครับ ยางหน้าเหลืออีกเยอะนะครับประมาณห้าสิบนะครับดอกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับ พอดีแถวบ้านผมก็จะฮอเยอะหน่อยนะครับฮอจะวิ่งผ่านเยอะหน่อยนะครับร้านเราอยู่ติดถนนนะครับ ถ้ามาไม่ถูกนะครับร้านเรามาไม่ยากนะครับถ้าจับ จี พี เอส มาก็จะอยู่ใกล้ๆกับศูนย์คูโบต้าอำเภอวังสามหมอนะครับแล้วก็จะมีป้ายณัฐแทรกเตอร์ติดอยู่แบบนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้ของลูกค้าที่อำเภอปักธงชัยนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับโอนมัดจำกลางอากาศแบบไม่เข้าดูรถนะครับตัวนี้ รอคิวจัดส่งถึงหน้าบ้านครับ ขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับตัวนี้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งตัวครับเป็นยันมาสามสิบเก้าแรงครับตัวนี้ของลูกค้านะครับที่ อำเภอวานรนิวาสนะครับจังหวัดนครพนมนะครับ นะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นยันมา อี เอฟ สี่ ห้า สาม ที แอล เอ็กซ์ นะครับตัวนี้เป็นยันมาตัวท็อปตัวสุดท้ายนะครับสี่สิบห้าแรงนะครับตัวท็อปนะครับ นะครับ ไม่ใช่สามคันร้อยนะครับไม่ใช่รถสามคันร้อยนะครับเมื่อกี้งอสี่โลร้อยนะครับ <laughs> นี่อันนี้เป็นยันมาสี่สิบห้าแรงนะครับตัวท็อปนะครับอันนี้ก็ติดจองกลางอากาศเหมือนกันครับขอบพระคุณลูกค้าจากอำเภอหนองพอกนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับรอคิวจัดส่งนะครับน่าจะเป็นวันพุธเนาะ นะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับ รถสวยๆครับบอดี้สวยเดิมหมดครับตัวนี้นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายครับเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด ครับตัวนี้นะครับ ของคุณลูกค้านะครับ ที่ อำเภอบางพลีนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับลูกค้าจองจบกลางอากาศเหมือนกัน นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด พิมพ์นิยมนะครับตัวนี้นะครับ ขอบพระคุณนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับที่ เลือกใช้นะครับสินค้าจากร้านณัฐแทรกเตอร์ของเรานะครับตรงนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สินค้าเราการันตีคุณภาพทุกชิ้นนะครับ นะครับตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับจะเข้ามาใหม่พรุ่งนี้ก็จะเป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด สภาพนี้แหละครับ ตัวนั้นก็ราคา สามแสนห้าหมื่น บาทตัวนี้นะครับติดจองไปที่อำเภอบ้านทุ่มนะครับ ตำบลบ้านทุ่มนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะ นะครับ รอลูกค้าครับ รอลูกค้ารับรถนะครับรอเลิกนะครับตัวนี้ นะครับไปดูด้านหลังนะครับเป็น เค ไอ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พี ที โอ นะครับ ด้านหลังครับก็กำลัง ทำสวยนะครับทำสวยก็คือสีตรงนี้นะครับสีบางโคนมันซีดนะครับจากสีหัวนะครับเราจะทำสีอยู่สองชิ้นนี้นะครับสามชิ้นนะครับ นะครับให้มันเป็นสีส้มนะครับรถเดิมๆนะครับตัวนี้อุปกรณ์สามชิ้นครับลูกค้าไว้ใช้งานในครัวเรือนนะครับ ไว้ทำแปลงผักแปลงเกษตรนะครับหรือไว้ ขึ้นภูนะครับตัวนี้เป็นรถเพลาเดียวนะครับ คูโบต้า เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พัทนะไอหนึ่งสี่ศูนย์ พี ที โอ เป็นตัวที่สองนะครับรถจดทะเบียนปีห้าหนึ่งมีเล่มพร้อมนะครับ ใส่ยางหน้าเป็นยางหน้ารถเก๋งขอบสิบสี่นะครับตัวนี้นะครับรถสวยๆเดิมๆเลยครับ แต่แค่จอดตากแดดแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีคราบนานะครับลูกค้าสังเกตเวลาดูรถให้ดูที่คานล่างนะครับมีผุมีอะไรไหมนะครับตรงนี้ นะครับโรตารี่นะครับโรตารี่เป็นโรตารี่ตาช้างด้วยนะครับตรงนี้ขนาดหนึ่งเมตรนะครับ แล้วอุปกรณ์ที่ได้อีกหนึ่งชิ้นก็จะเป็นฐานสาม แล้วก็ล้อกันจมครับ นะครับ ตัวนี้ราคาที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ ที่เปิดหัวข้อไว้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ รถแทรกเตอร์มือสองนะครับ สภาพเยี่ยมๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ยางเต็มๆนะครับ ก็ทักมาหาณัฐได้เลยครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ครับ แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ